ทุกคนน่าจะรู้ใช่ไหมว่าหนูไม่ได้ขึ้น Rumor กับ Make Noise ไม่ไหวจริงๆ แล้วก็รู้สึกว่าหนูมีโอกาสซ้อม Rumor แค่ครั้งเดียวทุกคน เราไม่พร้อมขนาดนั้น บางคนก็คิดว่าแบบว่าเหนื่อยแล้วก็เลยหยุดเต้น ไม่ใช่นะ คือเป็นการคุยกันมาก่อนแล้วว่าหนูน่าจะลง2เพลงนี้อ่ะทุกคนดู ไม่มีวันว่างสักวันเดียว คือเพราะว่าเดือนหน้าเป็นเพลงใหม่แล้วปะแล้วก็ติดเซมด้วยก็เลยงานเยอะ ก่อนหน้านี้มีช่วงหนึ่งที่งานน้อยเพราะว่าไม่ติด Kiss Me ใช่ไหมกลับมางานเยอะแล้ว
Can you kiss me kiss me ให้ฉันได้รับรู้สักทีขอเธออย่าเก็บไว้ช่วยเปิดออกได้ไหม Baby can just kiss me kiss me ขอเธออย่าเก็บไว้ช่วยเปิดออกได้ไหมให้รู้สักที
ก็ดีใจที่ว่าได้ขึ้นเขาเรียกอะไรอะขึ้นงานสุดท้ายของเพื่อนทั้งที่ตอนแรกหนูคิดว่าหนูจะไม่ได้ขึ้นแล้วด้วยซ้ำคือร่างกายหนูตอนนั้นอะมันแบบคือนอนอย่างเดียวทุกคน รู้สึกว่าอาการโควิดครั้งนี้แบบรู้สึกอาการปวดหัวกับอาการหอบอะอาการเหนื่อยอะมันเยอะกว่าครั้งที่แล้วครั้งแรกครั้งที่แล้วรู้สึกเรียนเหนือครั้งที่แล้วรู้สึกเหมือนจะแบบมีน้ำมูกมั้งเจ็บคอครั้งนี้รู้สึกว่าไม่ได้เจ็บท้องเท่าครั้งแรกแล้วก็ครั้งแรกหนูรู้สึกว่าหนูอะได้ลดเขาเรียกรสชาติอะไม่ 100% ใช่ปะแต่ครั้งเนี้ยทุกอย่างปกติทั้งกลิ่นทั้งรสชาติอะไรเงี้ยมีแค่น้ำมูกที่แบบเต็มรู <laughs> แล้วก็อาการเหนื่อยคือนั่งแบบหนูหายใจแบบแรงอะก็เลยกลัวว่าจะไม่ขึ้นสุดท้ายแต่สุดท้ายก็ได้ขึ้นคือพยายามใช้เฮือกสุดพลังเฮือกสุดท้าย <laughs> ทุกคนจะบอกว่ากลับมาถึงมันจะซกมกหน่อยนะกลับมาแล้วเราไปกินข้าวกับเพื่อนต่อใช่ปะกลับมาถึงห้องปุ๊บหนูหลับเลยหลับแบบตื่นอีกทีคือบ่าย 2ของอีกวันคือขอโทษที่สกปรกหน่อยแต่คือสภาพร่างกายไม่ไหวสลบมอดแล้วคือแบบได้ซ้อมกับเพื่อนแค่แบบอ๋อทุกคนน่าจะรู้ใช่ไหมว่าหนูไม่ได้ขึ้น2เพลงอันนั้น Rumor กับ Make Noise คนรู้แล้วใช่ปะหรือบางคนแบบไม่เห็นไม่สังเกตแต่ขออภัยด้วยจริงๆแบบว่าไม่ไหวจริงๆแล้วก็รู้สึกว่าลายเต้นคือหนูมีโอกาสซ้อม Rumor แค่ครั้งเดียวทุกคนก่อนที่จะแบบติดโควิดหรือแบบอะไรใดๆใช่ปะก็เลยรู้สึกว่าแบบเราไม่พร้อมขนาดนั้นแล้วร่างกายก็คือไม่ได้แข็งแรงขนาดที่จะเต้นได้ ก็เลยขออภัยด้วยหนูรู้สึกว่าหนูเหนื่อยอะแบบเหนื่อยง่ายแบบตอนแรกพูดกับคุณแม่เลยว่ามันจะลงปอดไหมเพราะว่าขอพูดมันพูดยังไงดีวันนั้นหนูอัดเสียงแล้วคือหนูเหนื่อยมากเหนื่อยแบบเหนื่อยอะทุกคนเข้าใจ feel เหนื่อยปะก็เลยแบบลองไปตรวจดูคืออัดเสียงเสร็จไปแล้วด้วยนะแบบตอนเช้าไม่ใช่ตอนเช้าตอนบ่ายแล้วก็รู้สึกแบบไม่ไหวรู้สึกแบบเจ็บคอแล้วก็เหนื่อยก็เลยตรวจก่อนที่จะอัดอีกอย่างนึงเอ้ยแต่ทุกคนก็น่าจะเห็นคลิปซ้อมเต้นใช่ไหมเปลงคลิปซ้อมเต้นในนั้นยังมีหนูอยู่ทุกคนเห็นไหมไปดูโยเกิร์ตเอาจากตอนนั้นแล้วกันคือมันไม่ใช่เพราะว่าเหนื่อยแล้วบางคนก็คิดว่าแบบว่าเหนื่อยแล้วก็เลยหยุดเต้นไม่ใช่นะคือเป็นการคุยกันมาก่อนแล้วว่าหนูน่าจะลง2เพลงนี้เพราะว่าไม่ไหวจริงๆมันเป็นแบบ full dance เขาเรียก full เต็มเพลงอะ2เพลงแรกคือหนูเต้น Cool Girl แล้วก็ Capacity ใช่ไหมคะแล้วก็เลยแบบรู้สึกไปใส่สุดหนูใส่สุดกับเพลงนั้นไปเลยเพราะว่ารู้สึกว่าเฮ้ยอีก2เพลงเราจะไม่ได้เต้นเราจะเก็บแรงไว้ทำไม <laughs> แต่เสียดายนะ เพราะว่าซ้อมไว้แล้วอะแบบคืออย่างน้อยก็ซ้อมครั้งหนึ่งไว้แล้วแล้วก็อยากเต้นอะตอนแรกจะขึ้น Make Noise ด้วย แต่มันหาจังหวะที่ถ้าสมมติหนูเต้น Make Noise อะมันจะหาจังหวะที่จะลงก่อน Rumor ไม่ได้ ก็เลยต้องลงตอน Make Noise ช่วงที่ผ่านมายุ่งมากแบบมากจริงอุ้ยเราเปิดตารางให้ทุกคนดูได้แล้วนี่ใช่ปะเอ๊ะ ยังไม่ได้ <laughs> ยังไม่ได้ทุกคน คือเคยเห็นไลฟ์พี่ฮูเคยพูดว่าแบบว่าถ้างานจบจะเปิดตารางงานให้ทุกคนดูใช่ปะคือตารางพี่ฮูน่าจะเยอะกว่าหนูนั่นแหละ แต่แบบเออตารางงานมันยังไม่ออกอะนั่นแหละ แต่ให้ทุกคนดูคร่าวๆ คือหนูว่าเรียนอะทุกคนดู ไม่มีวันว่างสักวันเดียว อันนี้ยังไม่ได้ใส่ตารางเรียนนะทุกคน ตารางเรียนก็คือหนูเรียนทุกวันยกเว้นพุธ ก็เลยยุ่งมากๆ เราจะ โอ๊ย หนูจะ spoil งานอีกแล้วเอาเป็นว่าทุกคนจะได้เจอหนูแหละ อ๋อ นี่ไงทุกคนรู้แล้ว มีMellow Pop Showcase อาทิตย์หน้า ใครมาเจอกันก็มาเจอกัน แล้วก็มีงานภายในงานภายในงานภายใน แล้วก็เดี๋ยวก็จะได้เจอกัน ใช่ค่ะ ก็จะได้เจอกัน แล้วก็จะได้เจอกัน แล้วก็ จะได้เจอกัน คือเพราะว่าเดือนหน้าเป็นน่าจะเป็นพวกแบบเขาเรียกอะไรเพลงใหม่แล้วปะแล้วก็ติดเซมด้วยก็เลยงานเยอะ เพราะว่าก่อนหน้านี้มีช่วงหนึ่งที่งานน้อยเพราะว่าไม่ติด Kiss Me ใช่ไหมกลับมางานเยอะแล้ว ทุกคนก็จะได้เจอหนูบ่อยๆแล้ว บ่อยไหมอะทุกอาทิตย์อะไม่ใช่ไม่เชิงทุกอาทิตย์ขนาดนั้น แบบ2อาทิตย์เว้นอาทิตย์แล้วก็อาทิตย์อาทิตย์อาทิตย์อะไรอย่างงี้ ใช่ใช่ก็เยอะอยู่นะสำหรับหนู เพราะว่าก่อนหน้านี้มันไม่เยอะไง เดือนหน้าก็เยอะ มาเจอกันด้วยนะ
Do you like the song for single 17? Yes, of course. ชอบค่ะชอบ แต่รู้สึกว่าเป็นแนวที่ก็เป็นอีก หนูรู้สึกว่ามันไม่เหมือนดาเลโนนะ ดาเลโนมันแบบไม่รู้สิ อธิบายไม่ถูกอะมันจะมีความแบบ feel like อยากเป็นที่หนึ่งใช่ป่ะ feel แบบอยากเป็นที่หนึ่งในใจเธออะไรประมาณนั้น แต่รู้สึกว่าอันเนี้ยมันเป็นเหมือนมันเป็นแบบเพลงแนวให้กำลังใจ คือหนูอะรู้เนื้อเพลงภาษาไทยมาแล้วไง คือถ้าพูดเยอะมันก็จะเป็นการ spoil ก็เลยแบบมันเป็นแนวแบบให้กำลังใจปลุกใจหรือพูดถึงสถานการณ์ตอนนี้แบบสถานการณ์โลกสถานการณ์ตอนนี้เดือนนี้เป็นเดือนอะไร เดือนนี้เดือน Pride Month ใช่ ก็อะไรเลยอยากก็รอติดตามรอฟังเนื้อเพลงไทยด้วย หนูว่าสำหรับหนูหนูฟังแล้วหนูชอบนะ รู้สึกว่าตอนแรกรู้สึกว่าเฮ้ยฟังรอบแรกฟังรอบแรกปุ๊บอะไรฟังไม่ออก <laughs> แต่พอฟังไปเรื่อยๆรู้สึกว่าเฮ้ยเนื้อเพลงความหมายดีเลย ใช่ แล้วก็พอแบบหลังๆมาเปิดเพลงแล้วก็รู้สึกว่าเราร้องตามได้ประมาณนั้นก็ใครที่แบบถ้าสมมติเพลงปล่อยแล้วใครที่ฟังรอบแรกแบบยังไม่เปิดใจก็ลองฟังอีกสักสองสามรอบ คุณจะเข้าใจความหมายของเพลง
แล้วก็เรามีโรดโชว์ที่ยังไม่ได้ไปใช่ไหมคะโรดโชว์ของ Kiss Me คือจริงๆก็ไปแล้วแหละ แต่ยังมีโรดโชว์ที่เป็น 2 วันอยู่ ก็มาหากันได้ บางคนอาจจะรู้แล้วหรือเปล่าว่าที่ไหน บอกได้ไหม Mellow Pop ขึ้นกี่โมง ยังไม่รู้เลยค่ะ <laughs> หนูไม่รู้เลยแต่แบบเพิ่งรู้ตารางซ้อมเอง ปกติเขาก็บอก member วันใกล้ๆวันอยู่แล้ว เขาน่าจะกลัว member แบบหรือกลัวความลับหลุดเหรอหรืออะไรก็ไม่รู้ หนูก็ส่วนมากงานส่วนมากจะรู้ใกล้ๆวัน เป็นเลยเชียวเชียใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า พูดได้ยังอ่ะ มันเหลือแค่สองอันนี้ ทุกคนก็เดาๆกันง่ายๆ แต่เป็นสองที่ที่ไกลด้วยนะ ใครไปได้ก็ไปกัน แต่ถ้าใครไปไม่ได้เดินทางแบบว่ามันไกลอะไรอย่างงี้ก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าเดี๋ยวก็มีโรดโชว์ซิง18เอ๊ะ ไม่17 17 17 17 18มาแล้วไม่ใช่ไม่ใช่17พี่ชาบอกกีฬาจริงเหรอพี่ชาบอกเหรอกีฬาสีมีวิ่งเปรี้ยวสนใจลงไหมลงค่ะถ้าเขาให้ลงคือหนูไม่รู้ว่าแบบต้องเกลี่ยให้หลายๆคนได้เล่นกีฬาทุกๆอันหรือเปล่าแต่ถ้าไม่มีคนเล่นหนูจะลงนะหนูอยากแข่งวิ่งแบบจริงจังมานานแล้วไม่รู้ตอนนี้ยังวิ่งเร็วอยู่ไหมลงทุกกีฬาเลยไหมก็ถ้าไม่มีคนลงก็จะลงทุกกีฬาอยากลงเยอะๆอยากเล่นแชร์บอลอยากเตะบอลอยากกินวิบากอยากวิ่งเปรี้ยวอยากเล่นเปตองด้วยทุกคนไม่รู้มันจะมีกีฬาเปตองไหมแต่คือหนูอะเคยแบบแข่งเปตองที่โรงเรียนแชร์บอลถ้ามี Dream Team เลยโยใช่โอ้ ต้องมีหรือเปล่ามันเป็นกีฬาไฮไลท์นะกีฬาที่เด็กคนนึงโดนลูกบาสลูกอะไรสักอย่างหล่นใส่หน้าเป็นกีฬาไฮไลท์แต่แบบว่าอันนี้พูดได้ไหมคือกีฬาสีปีแล้วหนูรู้สึกว่าหนูค่อนข้าง mass อยู่นะ <laughs> คือแบบรู้สึกว่า แบบคลิปก็เป็นแสนวิวอะไรเงี้ยคลิปใน TikTok หรือแบบเยอะมากเห็นหลายอันมากทั้งเตะบอลทั้งแชร์บอลแล้วก็แบบคน mention ถึงเยอะวันที่งานเสร็จอะตอนกีฬาสีปีที่แล้วแล้วหนูก็มานั่งส่องแท็กใช่ปะคนก็พูดถึงเยอะมากก็เลยรู้สึกว่าเป็นงานที่เราทำได้ดีด้วยแบบเราสนุกด้วยแล้วเราก็ทำน่าจะได้ดีมั้ง เพราะคนชมเยอะก็เลยชอบขึ้นไปอีกจากปกติตอนแรกเป็นคนชอบเล่นกีฬาอยู่แล้วปีนี้ต้องหล่อกว่าเดิมได้จะพยายามหล่อกว่าเดิมแต่ชุดน่ารักเชียวชุดสีขาวทรงผมก็น่ารักเชียวสรุปปีนี้เล่นกากแบบเล่นอ่อนลง skill หายไปหมด
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.